วันนี้นะคะเราก็จะเดินทางไปฉีดวัคซีนกัน แล้วก็นี่นะคะถึงแล้วก็คือ MITEC หรือว่า สถานที่ที่เราจะมาฉีดวัคซีนกันวันนี้ เดี๋ยวต้องยูเทิร์นรถเข้าไปจอดก่อนนะ ตรงนี้นะคะ เมื่อเราเข้ามาก็จะมีป้ายคอยบอกว่าเราต้องเดินไปทางไหนเนาะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับอะค่ะ เพื่อเช็ค MySejahtera ของเราว่ามีชื่ออยู่ในนั้นไหม ในระหว่างทางเดินนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกตลอดเลยว่าเราต้องเดินไปทางไหน เมื่อเข้าประตูมาในฮอลล์ค่ะ เราก็จะได้รับบัตรคิว แล้วก็คอยดูตัวเลขว่าเราจะได้เรียกคิวเมื่อไหร่จากจอมอนิเตอร์ตรงนี้เนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ 3 นะคะ ก็คือเป็นส่วนที่รอที่จะเข้าไปฉีดวัคซีนแล้ว เมื่อเราฉีดวัคซีนเสร็จเขาก็จะให้เรานั่งดูอาการประมาณ 15 นาที แล้วก็มี 100 plus แจกนะคะ ซึ่งเราสามารถหยิบกลับบ้านได้เลย ส่วนตรงทางออกก็จะมีซุ้มให้ถ่ายรูปได้นะคะ ในระหว่างฉีดวัคซีนตอนนี้นะคะ ก็พนักงานนะเขาก็จะแกะวัคซีนออกมา แล้วก็จะให้เราดูก่อนว่าเนี่ยเขาให้เราเนี่ยเป็นยี่ห้อsinovacนะ แล้วก็ใส่ไปประมาณกี่ปริมาณที่ถูกต้องอะค่ะ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าเขาจะฉีดนะ หลังจากนั้นเขาก็ทำการฉีดให้เราเลยค่ะ เริ่มกันที่ช่องทางลงทะเบียนนะคะ สามารถลงได้ 3 ช่องทางก็คือ 1 คือ MySejahtera App ซึ่งในเครื่องจริงๆ ทุกคนน่าจะมีอยู่แล้ว อันที่ 2 ก็ผ่านเว็บไซต์ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ ส่วนที่ 3 ก็คือสามารถโทรเข้าไปที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ถัดมาเมื่อเข้าไปที่ MySejahtera App แล้วอะค่ะ ก็เข้าไปที่ COVID-19 Vaccination นะคะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนแต่ละสเต็ปไปเลย จนถึงหน้าสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะให้เราทำแบบสอบถามด้วย แล้วก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ ทีนี้เมื่อเราลงทะเบียนเสร็จใช่ไหมคะ เราก็สามารถเข้ามาดูในตรงนี้ได้ มันก็จะมีข้อมูลอัปเดตว่าเรา register เสร็จแล้ว แล้วก็อันที่ 2 ก็คือทำ assessment แล้วก็มันก็จะอัปเดต status เรานะคะว่าขั้นตอนนี้เราถึงตรงไหนจะได้วันวัคซีนเมื่อไหร่ แล้วก็รอจนครบโดส มันก็จะสามารถดาวน์โหลด certificate ได้นะคะ จากที่เราไปฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ ที่เราได้เนี่ยเป็นตัว sinovac 2 เข็มไปแล้ว ก็จะบอกว่าเข็มแรกอะ่ะก็จะมีอาการแบบหน่วงๆที่แขนแบบพอฉีดปุ๊บก็ทันทีเลยนะ ก็คือแบบแขนจะแบบหนักๆ แล้วก็รู้สึกแบบยกไม่อยากยกแขนหรือแบบยกแขนไม่ไหวอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็จะหิวเยอะกว่าปกตินะคะ วันนั้นก็คือกินแล้วก็จะรู้สึกง่วงนอน ก็คือวันนั้นทั้งวันก็คือกินกับนอนไปเลย แต่ว่าจะไม่หนักเท่าแบบของเพื่อนที่แบบฉีดแอสตราหรือว่าตัวอื่นนะคะ ก็คืออย่างของพวกคนอื่นเนี่ยเขาก็จะมีแบบไข้ขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ของเราก็จะมีแค่ง่วงนอนแล้วก็แขนหน่วงๆ แต่ว่ามันเป็นประมาณ 2 วันนะของเรารอบแรกที่ฉีดไปอะค่ะ หลังจากนั้นก็ไม่มีอาการอะไรแล้ว ก็ผ่านไปอีกประมาณ 2 สัปดาห์ของเราเขาก็นัดวันไปฉีดเข็ม 2 ส่วนเข็ม 2 เนี่ยก็มีแค่หนักๆหน่วงๆแขนหลังจากที่ฉีดไปแล้วแค่วันเดียวเอง แต่ว่าไม่มีมึนเท่าไหร่นะคะ ไม่มีง่วง แต่จะมีหิวเหมือนเดิมนิดนึง ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ไม่มีอะไรจาก side effect มาก วันที่อัปเดตนะตอนนี้ก็คือฉีดผ่านไปประมาณ 10 วันได้แล้วค่ะ เข็ม 2 นะ ผ่านเข็ม 2 ไปแล้วประมาณ 10 วัน ซึ่งก็น่าจะโอเคแล้วมั้ง ก็ไม่มีอาการอะไรนะคะสำหรับใครที่ได้คิวไปฉีดเร็วๆนี้นะคะ เราก็แนะนำให้นอนหลับให้เพียงพอ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆ ก่อนที่จะไปฉีดนะคะ คือการนอนหลับอะคือมันไม่ใช่แค่วันเดียวก่อนที่เราจะไปฉีดนะ เราสามารถนอนหลับแบบให้เพียงพอได้สักแบบอาทิตย์นึงก่อนที่เราจะไปฉีดนะคะ กลับมาก็ยังสามารถกินน้ำเยอะๆได้อยู่ แล้วก็ใครที่แบบกังวลว่าจะมีไข้หรืออะไรเงี้ย อาจจะซื้อยาแบบพาราหรือว่าที่นี่เขาเรียกว่าพานาดอลเตรียมไว้ก็ได้ แล้วก็อย่างเช่นถ้าเกิดใครไปฉีดของตัวอื่น ถ้าsinovacเนี่ยเลยไม่ค่อยเห็นใครมีไข้นะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบ AZ หรือว่าไฟเซอร์อะไรเงี้ย อาจจะกลับมาเราอาจจะมีไข้ได้วันหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะซื้อไอ้ตัววัดไข้กับไอ้ตัวแผ่นเจลที่แบบลดไข้ไว้ก็ดีนะคะ สุดท้ายก็ถามว่าฉีดดีไหมคำถามนี้ก็คือจริงๆเราก็ถามตัวเองเหมือนกันว่าเราควรจะฉีดวัคซีนหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่เราได้มาใช่ไหมจริงๆอ่ะได้ในมาเลเซียยังไม่ได้รู้ว่าวันนี้เราจะไปฉีดวัคซีนของอะไรด้วยซ้ำว่าแบบเอ๊ะมันจะเป็นไฟเซอร์sinovac หรือว่าแอสตราแต่ว่าของที่เนี่ยคือรู้แล้วว่าไม่ใช่ AZ เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ลงไปในช่วงที่เขาเปิดเฉพาะของ AZ อะเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะเสี่ยงว่าเราจะได้sinovac หรือว่าไฟเซอร์แต่ว่าพอไปถึงอ่ะเราก็จะรู้แหละว่า เนี่ยเขาจะบอกเราก่อนว่าล็อตเนี้ยเป็นของ sinovac นะ หรือว่าเป็นของไฟเซอร์นะ คุณโอเคไหม มีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าโอเครับก็เข้าไปต่อ แต่ถ้าไม่รับก็สามารถที่จะ reject แล้วขอกลับบ้านได้นะคะ ส่วนตัวเราเนี่ยก็ดู research มาทำ research มาพอสมควร แล้วก็ปรึกษาแบบเพื่อนๆญาติๆที่เป็นหมอนะคะ เขาก็แนะนำกันว่าแบบเราควรจะฉีดไว้ก่อนดีกว่า ยิ่งแบบอยู่ต่างประเทศด้วยเนาะ ก็คือแบบถ้าเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็จะน่าจะลำบากกว่า ไหนจะเรื่องการสื่อสาร ไหนจะเรื่องที่แบบต้องอยู่คนเดียว ค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้ที่อาจจะต้องเกิดขึ้นอีกเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ คือถ้าเป็นไปได้ใครที่อยู่ในมาเลเซียหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ เราก็แนะนำว่าลงทะเบียนไว้ก่อน แล้วก็คอยดูว่าวันนั้นเราพร้อมแค่ไหน แล้วก็ไปฉีดนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็ be safe เนาะ